อย
ทุกท่านนะครับผม
มันคือนอนสบายอะไรเหมียว
เช้าวันเสาร์นะครับอากาศดีมากนะครับผม ที่บางปูนะครับ
ไก่นี่เหมียว
ลมโชยโชยนะครับ
ข้างนอกไรไก่ปะ เดี๋ยวแมวน้อยมันยังนั่งคอยตะมองตะมองเลย
นี่
มองนกน้อยนี่เหมียว
ดูท้องฟ้า แจ่มใสนะครับเมื่อคืนก็ฝนตกนะครับเมื่อคืนตอน
มันก็จะให้แกจับง่ายเหมียวน้อย
4 ทุ่ม นิดๆนะครับหลังจากเอ็มมาถึง ก็เกิดฝนนะฝน
เหมียวน้อยเลยนะ เอ้ยจักนั่งคอยเลยเว้ย
พาไปดูลานปูนะครับ นี่จะมีป้ายนะด้านหน้านะครับ ติดถนนนะครับ ปูปาริจิตนาคราชสวยงามมาก ตกแต่ง หน้าก็จะมี ดอกไม้นะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้กลับมานะครับ หลังสงกรานต์ สงกรานต์เนี่ยมันก็กลับไปที่ร้อยเอ็ด กลับไปที่ร้อยเอ็ดนะครับผม
อะไรเหมียวนกน้อยนี่ นั่งเฝ้านกน้อย
พาไทยบ้านภาษานะครับ
ได้ไหมล่ะ
ไปวัดมานะไปวัดมา
ไอเหมียวมานี่ เมียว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  หาขาวน้อยเร็วมา
สวยงามนะครับ
น้องแกไปหัวไหนเหมียว
โอ้ลมโชยดีจริงๆนะ
นี่มานานคอยก็ไอ้ขาวน้อยนี่มาเร็วมา
ใบไม้
ไปไหนล่ะเหมียว
สี
เหมียวนี่เร็วมา มาเร็ว เร็วมานี่มาเดินมา
ดูนะใบไม้
เรียกให้แกเดินมาไม่อยากเดินมานะเหมียวนะ
แต่กลางวันจะร้อนนะกลางวันจะร้อนมากๆนะเมษาเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ
น้อยนี่เสียน้อย นั่งร่มนี่แกน่ะ เอ้
ประเทศไทย ใครก็ได้ ร้อนจริง
ไอ้ขาวค่อยไปเสียน้อยไปหามันนอนแล้ว
ยองปูนะครับ
ไปทั้งบ้านเลยเหมียว
อันนี้ไม่ดูวิวด้านหน้านะครับผม ให้ดูบรรยากาศ ด้านหน้า
มานี่ไหวเหมียวน้อยมาข้างนอกมานี่มา
สวยๆนะ แรกกลางวัน
เราจะกลัวคนทำไมก็ไม่ได้ทำไมแกน่ะไม่ต้องกลัวดอกเดินมาว่าเดินมา
จะได้ สดชื่น ดูสิ่งสวยงามนะ
ต้องกลัวดอก ให้เหมียวเนาะ มันกลัวไอ้ขาวเฉยเลยดูนี่ เออ
ก็ยินดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านมาเที่ยว
ไม่ได้ทำไม น้อยเนาะไม่มีใครทำไมแกเนาะเออ
ที่บางปูปาริจิตนาคราช ลุงพลป้าแตนนะครับ
น้องแกมันหิวนมขึ้นยังไงไหนเหมียว อยู่นี่เด้อคนไปเอาอันหมอนมานอนกันเด้อไอ้ขาวคอดอยู่นี่เด้อ
ถนนก็ เสร็จสิ้นนะครับ ทำหมดเรียบร้อยสวยงาม
เห็นไหม น้องแกมันกลัวคนขึ้นยังไงเดี๋ยวนะปะ
รถก็
ผมมาเตรียมไว้นอนก่อน
ใช้งานเยอะนะสัญจรเยอะ
คนมาคนบ่อย
ให้ประโยชน์มากเลยครับ คนในพื้นที่นะครับ ถนนหน้าลานปู ให้ดูมุมกว้างๆนะครับหลายท่านอาจจะอยากเห็นนะฮะ เห็นหลายคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากดูมุมกว้างๆฮะจะจัดให้นะจัดให้นี่ โอ้ อากาศดีมาก
ข้างนอกไปไหนวะล่ะเหมียว
รับชมที่จังหวัดไหนนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้เด้ออากาศสภาพอากาศเป็นไงบ้าง
เหมียว เหมียวเอ้ย เอ้ย
ยัง ฝนตกอยู่ไหมนะฮะ
ทำไมแกดอกนี่คอย
หลายที่ก็มีฝนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นพายุฤดูร้อนนะครับ
ไปนอนไปนอนที่เหมียว ก็จะลงมาทำไมเหมียวน่ะ ไม่รู้เลยนี่ ไปกับขาวไป เด้อ เดินไปกับขาวเด้อเหมียวหน่อยเด้อไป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  มันหิวข่าวไอ้ขาวไปหา ไม่ต้องกลัวดอกไม่มีใครทำไมแกดอกไหนขาวไปหมดละ
โอ้ดู
ข้างรถ เห็นไหมเหมียวน้อย นี่น้องนี่ หยอกกับน้องดีจริงๆนะมึงนะ บอกกับหยอกกับน้องไอ้ขาว มึงจะหยอกกับน้องทำไมน่ะ ฮะ มึงนี่ชอบหยอกกับน้องนะเหมียวนะ หิวข้าวไหม หิวข้าว กินไข่ทอดไหมเหมียว พาน้องกินข้าวไข่ทอดนี่
เขาเจาะถนนมาเนี่ยนี่เขาเจาะถนนนะครับเนี่ย
แกมองหาอะไรล่ะไม่มีอะไรกินอะไรเหมียว
ดูความลึกความหนา
แมงวีนี่
เจาะดูความหนานะครับนี่เป็นการทดสอบ เป็นการเทสนะครับก้อนนี้ การเทสถนน ก็มีความ
แม่มึงรำคาญเสียงเพลงไหม
หนาได้ตามแบบ ตามมาตรฐานหรือไม่นะครับเนี่ย หรือว่าก้อนอะไร ใช้เครื่องเจาะลงไปนะครับ
ไล่ไก่แล้วไปเหมียวน้อยถ้าน้องไล่ไก่นะ
เจาะเสร็จแล้วก็จะ หายางนะมาอุดนี่บริเวณจุดที่เขาเจาะ ก็จะเอายางอุดนะครับ
ไปไหนล่ะเหมียวน้อย หาข่าวคอยเด้อ
ประมาณนี้นะบรรยากาศเช้าๆนะครับ
นี่เดี๋ยวคนนี่เหมียว
เรามาพูดคุยทักทายกันนะครับคลิปแรกของวันตั้งแต่สงกรานต์นะครับ
พาน้องไปนอนปะ
หลังสงกรานต์ที่มาที่วังปู่ ติดภารกิจนะอาทิตย์เมื่อกี้ก็ไปที่โคราชนะครับ
เหมียวน้อยไปหาขาวนี่
ติดภารกิจ
จะไปเดินอะไรเหมียว
ว่างเว้นจากภารกิจก็กลับมา ที่วังปู่เหมือนเดิมนะครับ เสียงสองแสบมัน ของแสบ
อ่ะไอ้เหมียวมันคือนอนสบายเลยหิวข้าวไหม
ประมาณนี้นะครับเช้านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับผมคิดสิ่งใดสมดังปรารถนาทุกประการนะครับเช้านี้ที่วังปู่ปาริจิต นาคราช ลม
เอาน้องเหมียวมานี่เร็ว